นี่เราไม่ต้องลงม้ามนะครับ สะดวกสบายครับทุกวันนี้ ปืนยิงปลาก็เอามายิงกบแบบนี้นะพี่น้อง ยิงแล้วก็ยกขึ้นมาเลย เต็มเต็มพี่น้อง โอ้โห เป็นไงครับ น่าทานไหมครับ นี่แหละครับ หาอยู่หากินตามบ้านเรานะครับ ไปยิงกบมาก็ทำเมนูอ่อมกบ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ วันนี้เอกไดวิ่งจะพาพี่น้องไปยิงกบครับ เอาฉมวกไปยิงเอานะ นี่ ฉมวกตัวนี้ก็เป็นฉมวกตัวใหม่ แต่ว่าออกทริปหลายทริปแล้วแหละ สามสี่ทริปแล้วครับ ก็เป็น ปืนศูนย์ ทรงมือสอดนะครับ ของช่างเกมนะครับ ตัวนี้เป็นคู่กายลำใหม่ของผมนะครับ ปีกก็สวยๆครับ ปีกนี่เห็นไหมครับปีก ช่างเกมหน้าไม้ยิงปลาโคราชนะครับ Facebook นี่นะเกมที่วัดนี่นะครับ จัดไป ก็ไปยิงกบตามสระนะฮะก็มีสระอยู่ ทุ่งนา ตอนนี้เขา เกี่ยวข้าวเขาทำนาใหม่แล้ว อันนี้กบมันก็จะไปแอบอยู่ตามสระนะครับ มันจะไปรวมตัวกันอยู่ตามสระเราก็ไปหายิง กบที่นี่ไปยิงตามสระเขาไม่ว่าหรอก เพราะว่าเขาไม่ได้เลี้ยงกบนะครับ กบมันจะมาอยู่ตามธรรมชาตินะ บางคนเห็นผมไปยิงหลายครั้งแล้วเขาก็บอกว่ากบเลี้ยงกบเลี้ยงอ่ะมันไม่ใช่นะ มันเป็นกบธรรมชาตินะครับ กบที่มันมาจากนาแล้วก็ไปอยู่ตามสระตามบึงอย่างเงี้ยคอยติดตามรับชมกัน ไปพร้อม ถึงแล้วสระลุงตึงนะ หลังบ้านนี่แหละ เดี๋ยวเดินไล่กบก่อนพี่น้อง ปืนวางไว้นี่ก่อน โดดไปอีกแล้วหนึ่งตัว ตัวไม่ใหญ่ นี่ตัวนี้สวย โดดรุ่มเลย โอ้ยตัวนี้อย่างใหญ่เลยครับโอ้ย โดดลงอย่างสวยเลยตัวนี้ 4-5 ตัว ได้อยู่ โอเคตอนนี้ ผมก็ไล่กบลงสระลงหมดแล้วนะ วิ่งรอบไป ดู ไปสองตัววิ่งไล่อ้อมไปอยู่นั่น <laughs> นะครับ วันนี้ไม่โดดลงน้ำนะมารอบก่อนไม่โดดลงน้ำ ก็คอยดูกันครับว่ามันจะโผล่ขึ้นตรงไหนคอยติดตามดูกันครับ จัดไปพี่น้อง แป๊บเดียวนะครับกบขึ้นมาแล้วนะนี่ครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ กบขึ้นมาแล้วนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ นั่งแป๊บเดียวขึ้นมาเลย เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับกบมันขึ้นน้ำมันก็จะโผล่หัวขึ้นแบบนี้นะฮะพี่น้อง ตัวสวยนะฮะ นี่เลยครับ สวยงามมาก โอ้นี่ครับขึ้นมานี่อีกตัวหนึ่งแล้วครับ ใกล้ๆเลยครับโอ้ เดี๋ยวนี่นะครับ นี่พี่น้อง กล้องโฟกัสแล้วนะ ซูมให้ดูครับโอ้ตัวนี้ตัวสวยครับดำปี้เลยฮะ โอ้ตัวใหญ่มากครับพี่น้อง นี่นะครับ กบนานะ เขาทำนาหมดแล้วกบมันก็จะ มาอยู่ที่สระแบบนี้นะครับพี่น้อง อ้าว จัดไปครับ วันนี้ผมใช้ยางแปซิฟิก 14 รู 5 นะครับตัด 13 เส้นนะฮะ ปืนผมจะช่วงชัก65 นะครับ ดูมันเล่นกันแล้วเล่นกันแล้ว <laughs> อันนี้ก็ถึงเวลา จัดการมันแล้วครับ กบมันขึ้นมาแล้ว วิ่งไล่กันว่ำว่ำแล้ว <laughs> ที่หมาสองตัวนี้ คอยติดตามดูกันครับไปพี่น้อง ใส่ยางก่อน ขึ้นปืนศูนย์ก็ไม่ยากครับเอากระบอกท่อใส่เข้าไป แล้วก็เอาปืนลูกสอดเข้าไปใน รางนี้สอดเข้าไปในศูนย์นี้ ถ้าเป็นศูนย์เปิดข้างไม่ต้องสอดใส่หน้าไกได้เลย แต่ตัวนี้จะเป็นศูนย์เต็ม ก็ เก็บสายก่อนครับก่อนขึ้นยาง ไปไล่กบอะไร ไป แล้วก็ขึ้นยางเลย โดนไหม สายวิ่งไหม มันสายวิ่งนะ ไม่โดนหรือเปล่าครับ น่าจะโดนอยู่นะครับพี่น้อง โอ้ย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 มดแดง กินหัวมึงเลย มดแดงกัด น่าจะโดนอยู่นะเพราะว่ามันดึงเข้าฝั่งไปนู่น ลุ้นดวนครับ ตัวเล็กไม่ใหญ่ แต่ทำไมมันไม่ดึงเลย แต่สายมันวิ่งเข้าฝั่งนู่นเมื่อกี้ ไม่โดนเหรอ โอ้ ไม่โดนเนาะ โดนแล้วหลุด พลาดเลยครับน้อง ตัวแรกพลาดแล้วครับ ระยะประมาณ18 เมตรถึง20 เมตรนะครับตัวนี้ ลองดูครับ ตกต่ำหรือเปล่า เหมือนเชือกไม่ดึงเลยไม่โดนอีกแล้วมั้ง นัดที่สองนะยิงไกลนะครับ ไม่ได้เข้าไปใกล้มัน น่าจะไม่โดนนะพี่น้อง เชือกไม่วิ่งเลย ไม่โดนอีกแล้วครับนัดที่สอง ดูตัวนี้เมื่อกี้ใส่3ขั้นนี้ ลูกมันตกนะเดี๋ยวผมยกขึ้นไปอีก2ขั้น1 2 3 4 5ขั้นที่5แล้วกัน โอ้กบโผล่ขึ้นมานี่พอดีเลยครับ
ลองดูครับว่าจะโดนหรือเปล่า
เหมือนโดนนะครับลูกนี้เต็มๆครับ เสียงดังโป๊ะเลยฮะ นี่ครับถ้ามันโดนสายมันจะดึงครับ จะดึงตึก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 แบบนี้นะฮะ เสียงดังบ๊บเลยครับโอเค ชัดเจนครับ โดนครับนัดที่3ปรับศูนย์ขึ้นนะยิง2นัดลูกตกนะ ปรับศูนย์ขึ้น ให้มันยกลูกปืนจะได้ขึ้นนะ ถ้าลูกมันตกต่ำให้ปรับสูงยกขึ้นนะ นัดที่3ไม่พลาดฮะโดนฮะ เสียงดังโบ๊ะชัดเจนครับดึงมาจะหนักๆไว้นี่นะ ไม่รู้โดนตรงไหนครับลุ้นดูครับ โดนแล้วครับตัวนี้กบตัวเมียไอ้ตัวผู้ นี่นะครับกบนะครับ หนึ่งตัวครับพี่น้อง ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ตัวผู้นะตัวนี้จัดไปหนึ่งแต้ม พี่น้อง ยิงตัวไกลนี่ก่อนนะ โอ้ลงไปแล้ว แววอยู่นะ ต้องนั่งเป็นจุด มันขึ้นโผล่ขึ้นมาหาเราแล้วก็ยิงนี่นะตัวนึง เห็นไหมครับ โดนเสียงดังบ๊อบแบบนี้โดนครับ ดึงสายไปแล้วนะครับนู่นครับ อู้นู่นขึ้นฝั่งนู้นอีกตัวนึงนะ ดึงสายเข้าฝั่งไปแล้วนะครับ โดนนะครับตัวที่สองครับพี่น้อง ระยะประมาณ15 เมตร ยิงไปเสียงมันจะดังบับมันจะรู้เลยว่าโดน ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ จัดไปพี่น้องโอ้หมานหมานหมาน พอเรายิงจับทางได้ก็ โดนนะ ตัวที่สองครับ นี่นะครับกบนาครับพี่น้อง จัดไปสองแต้มแล้ว เดี๋ยวขอกำลังเสริมก่อน <laughs> ลืมเอาที่ใส่กบมา ฮัลโหลแม่ ให้น้องพอดเอา กระชังหรือว่ากระสอบปุ๋ยมาให้หน่อยใส่กบ บอสมาด้วยได้สองตัวละ โอเค มาแล้วนะครับกองสนับสนุนของเรานะครับกระชังมาให้ครับจัดไปครับขอบคุณครับ นี่นะครับเห็นกบไหมครับ เต็มเต็มครับ เสียงดังชัดเจนครับสายวิ่งนะครับ เสียงดังโบ๊ะแบบนี้ไม่เหลือครับ ตัวที่3มาแล้ว นายเอากระชังมาเร็ว เฮ้ยเอาไว้นั่นก็ได้เดี๋ยวพ่อเดินไป นายนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าตัวใหญ่ไหม ครับถ้าเห็นกบขึ้นแล้วนายบอกพ่อเด้อ นู่นนั่นนั่นไม่ใช่ปลานะครับกบครับพี่น้องโอ้ตัวสวยครับตัวนี้ แจ๋วเลย โดนเต็มๆครับ นี่เราไม่ต้องลงน้ำนะครับสะดวกสบายครับทุกวันนี้ ปืนยิงปลาก็มายิงกบแบบนี้นะพี่น้อง ยิงก็ยกขึ้นมาเลย เต็มๆพี่น้อง แจ๋ว ตัวสวยครับตัวนี้ ตัวสวยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยอย่าลืม จัดไป เฮ้ย ตัวเบลเลอร์เลยขึ้นฝั่ง
หมา
ขึ้นฝั่งไปแล้วไหมมันกิน
ค่ะขึ้นฝั่ง
นี่โดน
โดนครับ
ห้อยตรงแต่งอยู่นั่นแหละ ลูกปืนเสียบดินนะแต่ว่า กบโดดลงน้ำนะครับ แบบนี้ไม่รู้จะดึงออกหรือเปล่านะ เพราะตรงนั้นมันเป็นโดนกบครับ นั่นนะ เอา โดนกบอยู่นายจับนี่ไว้ให้พ่อเดี๋ยวพ่อไปเอากบ ยิงยัดฝั่งดึงไปไม่ได้เพราะว่าลูกปืนมันติดฝั่ง ต้องเดินมาเอาตรงนี้ให้น้องพอด จับไป นั่นเลย นี่ไงเห็นไหมกบมันขึ้นมาตรงนี้ ดอกเสียบนี่ครับ โอ้โห นี่ กบครับนี่ครับกบครับ ได้ตัวดูครับไม่พลาดครับแจ๋ว พี่น้อง ต้องกลับแล้วครับ
กลับแล้ว ฝนตกจิบยับจิบ
มาเอากล้องตัวนั้นมาใส่กระเป๋ากันน้ำไว้ก่อน
ฮะ
เพราะตัวนี้มันกันน้ำไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้
โดฝน เปียกแน่นอน
โอ้ย
ไปกลับบ้านกลับบ้านไป ความ โอ้มาเร็วเลยเมื่อกี้ยังไม่ตกจักหน่อย ไปกลับบ้านครับเดี๋ยวไปปิดคลิปกลับบ้านนะกัน
ไป ได้ถือกระชังไปนะ
ครับผมไป
ไป
ไปมอมไป
ไป
โอ้ลมอย่างแรงเลยพี่น้องเลย โอ้ อยากเบิร์ดปักพอดอ่ะ ไปทางนี้แหละ โอ้ดูท่าทางแล้วมันจะไม่จุดง่ายหรอก กลับดีกว่า พาไปกล้วยนี่มา ไปกล้วยคุ้มหัว เดี๋ยว ก็เอาไปกล้วยให้คุมหัว
โอ้โห
ถือไป เดี๋ยว เอาถือ เดินไป ไอ้มอมมา โอ้ยกำลังยิงกบมันอยู่ ฝนตกใจค่อยๆเดินนะลูก ระวังลื่นระวังลื่น เป็นไงไอ้หม่อม <laughs> เปียกหมดเลยมึง ไหน อีกตัวนึงล่ะมันไปไหนแล้ว <laughs> โอเคตอนนี้ก็มาบ้านแล้วนะวิ่งตากฝนกันมากับน้องพอสนะฮะ ก็พอได้ผลงานอยู่นะครับวันนี้ดูผลงานครับ นี่นะครับกบนะครับ4 แต้มนะครับ กบ4 ตัว ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวสวยๆก็พอได้กับข้าวครับนี่ได้ผลงานของมันนะครับปืนศูนย์ มันหลุดลงมายิงตกต่ำตั้งไว้ที่ ขีดที่5ปืนศูนย์ช่างเกม นะครับ ใครที่สนใจก็สั่งได้จากร้านเอกไดวิ่งนะครับมีจำหน่ายนะตัวนี้ ถ้าเป็นไม้ประดู่ 6,000 นะฮะถ้าเป็นทรงนี้นะแต่ถ้าเป็นทรงกำคอ 5,500 นะฮะ โอเค วันนี้ก็ไปยิงกบแล้วก็ให้น้องพอสเอากระชังไปให้นะว่าวิ่งตากฝนกันมาก็ได้กับข้าวอยู่นะครับจัดไปพี่น้องโอเคเดี๋ยวเจอกันใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อย เปียกเบิร์ดไปอาบน้ำไปลูกไป วันนี้เราจะอ่อมกบกันนะฮะ นี่ก็จะมีกบ2 ตัวสับแล้วผมไม่ได้เอาหนังออกนะบางคนไม่กินหนังแต่ผมไม่กินหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นพริกแกงพริกแกงก็ตำ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็พริก หอมแดงกระเทียมแล้วก็ใส่มะแขว่นด้วยนะฮะมันมีมะเขือแล้วก็มีผักกวางตุ้ง แล้วก็ ผักชีลาวนะครับโอเควัตถุดิบก็ประมาณนี้ โอเคใช้ได้ กบลงใส่เลย นี่ นะครับ โอเคแล้วก็เติมน้ำเข้าไปครับ ให้ท่วมกบ ไม่ต้องเยอะ ผงนัวผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลา ใส่น้ำปลาครับ ใส่น้ำปลาร้าแซ่บไหม อ๋อเข้มข้นหอม นั่นมะเขือใส่ลงไป ผักกวางตุ้ง
ไม่พอวันนี้ไม่มีแรกหรอก เฮ้ย ก็ต่อยเลย
น้ำเดือด น้ำเดือดมะเขือเริ่มสุกนะ ใกล้สุกแล้ว เอา ผักชีใส่เลย ผักชีลาวใส่เข้าไป หอมห่วยหวยเดียว น้ำไม่ต้องเยอะแบบนี้นะ ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยครับ ถ้าใส่น้ำน้อยๆข้าวคั่วใส่ลงไปนี่ มันจะเหนียวเหนียวนะครับเขาเรียกอ่อ กบอ่อกบ มาดู อ่อมกบของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ นี่นะครับ อ่อมกบนะฮะ โอ้โหเป็นไงครับน่าทานไหมครับ นี่แหละครับหาอยู่หากินตามบ้านเรานะครับ ไปยิงกบมาก็ทำ เมนูอ่อมกบปนเหลือ2ตัวนี่อ่อมแค่2ตัวนะ ก็ได้หม้อนึงกับข้าวมื้อนึงนะฮะ เรียบร้อยนะฮะอ่อมกบนะฮะนี่คือขากบครับ มาเด้อพี่น้องมานี่เรียบร้อยกินข้าวด้วยกันครับมีแกงหน่อไม้ป้านามาให้ด้วย จัดไป
สั่ง8 เกมสั่ง8 เกม